ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านครับผมตอนเช้าของวันอาทิตย์เดี๋ยวผมจะพาไปดูชวนชมที่เสียบกิ่งเราจะเอาไว้เก็บไว้แบบไหนนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับผมคู่นี้นะครับผมคุณพี่ที่อยู่ประจวบคีรีขันธ์ขอบคุณมากส่งได้พรุ่งนี้ครับผมแล้วก็ ไม้แบบนี้ยังมีอยู่นะครับผมยังมีอยู่ อันนี้คู่นี้ก็ขอบคุณนะครับผมทางกระบี่อันนี้ไม้ที่สูงยาวอันนี้ที่ทำสูงกว่าเพื่อนนะยาวกว่าเพื่อน ไม่รู้กี่เซนนะเนี่ย เมตรนะเป็นเมตรนะคู่นี้ขอบคุณทางกระบี่มากๆครับผม อ๋อส่วนต้นนี้เผื่อท่านไหนสนใจตอฮอลแลนด์นะตอฮอลแลนด์จะมีโขดมีลีลาที่สวยอย่างนี้นะมีโขดมีราก อันนี้จะเป็นดอกซ้อนนะเป็นแดงดอกใหญ่นะแดงดอกใหญ่ดอกซ้อน เผื่อว่าสนใจต้นนี้ชอบลีลาชอบความสมบูรณ์ก็เอาไป300 บาทนะครับผม อันนี้ตอใหญ่ๆยังสูงนะ300 บาท ก็ใหญ่แค่นี้แหละ ก็ คู่นี้นะครับผมขอให้หลวงพ่อดูนะหลวงพ่อ อันนี้จะเป็น ดอกชั้นเดียวแหวนเพชรอันนี้จะเป็นดอกชั้นเดียวมายายุริครับผมหลวงพ่อ ก็เผื่อหลวงพ่อชอบเดี๋ยวจะได้ทักถามให้หลวงพ่อดูอีกครั้งหนึ่ง กิ่งก็น่าจะใช้ได้นะหลวงพ่อคิดว่าห่อได้เพราะว่า แหวนเพชรเป็นไม้ที่ทำใหม่นะกิ่งก็ยังสั้นอยู่ครับผมก็ทำใหม่อยู่ ก็คู่ละ380 บาทนะครับผมอันนี้เป็นราคารวมส่งนะผมคิดค่าส่งค่าอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตกคู่ละ380 บาท อันนี้เป็นไม้คู่ละ380 บาทครับผม ก็ยกเว้นคู่เดียวที่500อันนี้สูงเพราะว่าค่าส่งอันนี้ค่าส่งก็หลักร้อยนะเพราะว่าไม้สูงไม้ยาวหลักร้อยแล้วก็ ค่านู้นค่านี้ก็ราคาตามนี่แหละนะเพราะว่ากองยาวจะราคาส่งจะแพง ก็นี่คุณพี่ทักมาไม่ได้ปิดเสียงไลน์ขอโทษด้วย อันนี้ดอกสวยนะเอาเห็นไหมนอนโอ้ยเช่นหอนฝนเห็นไหมฝนทำให้ดอกเสียหายดอกไม่บานให้แล้วก็ไม่ได้ขายนี่เลยอะปัญหาใหญ่ฝนทุกวันเลยครับผมฝนอันนี้ก็คู่นี้สวยนะดอกซ้อนทั้งคู่380 บาทเช่นกันอันนี้ดอกชั้นเดียวสอง ดอกชั้นเดียวเนี่ยสีแดงอันเนี้ยเป็นเอกมงคล380เช่นกันอันนี้ก็ดอกซ้อนเช่นกัน เป็นไม้ที่สวยนะอันนี้ก็ดอกซ้อนเช่นกันคู่ละ380 บาท ไปปลูกครับผมเราจะได้บรรยากาศได้ดูแค่นี้ก็สวยแล้วนะออกดอกมาแล้วไปตัดฟอร์มได้แล้วก็จะได้ความสวยมากขึ้น เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ก่อน เอาเผื่อมีท่านไหนช่วยซื้อนะเดี๋ยวลืมไป อันนี้เป็นชุดที่หนึ่งนะชุดที่หนึ่งคือขายเป็นคู่ ที่หนึ่งอันนี้คู่ที่สองอันนี้คู่ที่สาม อันนี้คู่ที่สี่คู่ที่ห้าไปแล้วอันนี้เป็นคู่ที่ห้าก็แล้วกันเดี๋ยวให้หลวงพ่อดูก่อนคู่นี้ครับผม ส่วนต้นนั้นแดงดอกใหญ่300พอนะเอาแค่300แหละ ใหญ่นะดอกสวยนะ เดี๋ยวมาดูไม้เสียบแดดไม่มีครับผม ไม่มีแดดทำให้เสียบยากใช่ไหมเสียบแล้ว แตกกิ่งได้ช้า แตกกิ่งได้ช้า แต่ให้เน่าไม่เน่านะไม่เน่าอันนี้ที่ปลูกแล้วมาเสียบแบบที่ปลูกแล้วเสียบนะนี่คือปลูกก่อนเสียบปลูกก่อนเสียบข้อดีก็คือการประหยัดเวลาและทำให้ไม้ตั้งตัวได้ไวอันนี้ต้นเล็กเดี๋ยวถ่ายให้ดูด้วย อันนี้เสียบใหม่ อันนี้เสียบเมื่อวาน สดๆเลยนี่เสียบเมื่อวาน ก็ ทยอยเสียบไปเรื่อยนะ ก็มีประมาณนี้แหละ ก็มีไม้ชั้นเดียวไหนล่ะ ไม่รู้นะว่าจะเป็นยังไงนะชุดนี้มั้ง นี่แหละนี่แหละอันนี้กิ่งจะใหญ่ไปนะมันว่ากิ่งจะแก่มากเลยกิ่งแก่แก่มากเลยไม่รู้จะเสียบติดไหมเนี่ย ก็เรื่องติดนะแต่ไม่รู้จะแตกกิ่งดีไหมเพราะว่าเป็นไม้ไปเจอต้นหนึ่งผมไปซื้อกับข้าวเจอที่ร้านขายอาหาร ก็เลยขอซื้อมา เป็นแม่พันธุ์ เป็นดอกชั้นเดียวไม้โบราณสวย สวยมากนะ แล้วไม้กิ่งแก่มากไม้เขาปล่อยทิ้งนะก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวพาไปดูต้นแม่ด้วย นี่แหละก็เสียบไปนี้ทำแบบนี้อันนี้แสงแดดไม่มีทำให้ไม้แม่ ช้าด้วยไม่แตกกิ่งให้เลย ถ้ามีแสงแดดถ้าจะเจอแล้วแสงแดดนะครับผมแล้วแสงแดดก็จะมีการสังเคราะห์แสงทำให้แตกกิ่งได้ไวมากติดได้ไวมากสังเคราะห์แสงใบไม่มีจะสังเคราะห์แสง จะสังเคราะห์แสงได้อย่างไรเพราะว่าเขาก็จะผิวทางผิวนะรับแสงแดดทางผิว ก็เร็วไปไหมครับผม โอเคเดี๋ยวพาไปดูนะเดี๋ยว จะให้ดูว่า นะติดแล้วก็เป็นยังไงว่าจะแตกกิ่งได้ดีไหมเสียบเป็นเชิงง่ายๆเองนะครับผมง่ายมาก ง่ายมากนะทำแบบที่ผมทำเนี่ยง่ายมากติดทุกต้น เสียบเป็นก็คือเราต้องเสียบให้ติดทุกต้นเรื่องเสียบเป็นทุกท่านนะแต่ว่า เราจะเสียบติดทุกกิ่งไหม เห็นไหมไม่ค่อยช้าช้าเดินช้า ไอ้ที่เล็กก็เอามาเสียบให้ดูที่ตอที่ เนี่ย ไม้ติดหมดแหละแต่ว่า ไม่มีแสงแดดไม้ก็เลย แตกกิ่งได้ช้าออกกิ่งมาได้ช้าใช่ไหม โอเคพอ ก็มีพิจารณาถามมาเดี๋ยวนะครับผมเดี๋ยวคุณน้องขอบคุณเนี่ยต้นที่ผมซื้อมาเนี่ยกิ่งมัน แก่ไปแล้วก็โบราณไปไอ้ช่วงปลายก็เป็นกิ่งสร้อยกิ่งที่ใช้ไม่ได้เล็กไป ไม่ได้นะก็ใจร้อนนะดอกสวยนะ ก็เลยตัดเลยเนี่ยตัดไปทำไม่รู้ว่าจะติดยังไงให้ไม่รู้มา ตัวนี้ ถามซื้อเจ้าของร้านว่าขายไหมเจ้าของร้านบอกว่า ขาย บอกว่าลุงจะให้เท่าไหร่ ถ้าไม่บอกถ้าไม่เรียกลุงอ่ะผมให้500แต่ว่าเรียกลุงผมเลยให้300นี่แหละตัวนี้แหละดอกสวยนะ ไปดู เดี๋ยวมาดูอะไร มาดูเพิ่มเติมนะเผื่อจะมีท่านไหนช่วยรับ มาดูเพิ่มเติมตัวนี้นี่คุ้มนะ300นี่อันนี้คุ้มนะเอาแค่300เอง นี่คุ้มนะ300อันนี้ไม้อย่างนี้ค่าส่งจะแพงเพราะว่า ต้นไม่โตมาก <laughs> โตมากนะพี่ เดี๋ยวก็ได้ความสูงค่าส่งจะแพงเพราะว่าไม้สูงไม้สูงกล่องยาวจะตกกล่องละ100นะค่าของค่าอะไรก็ตกไปหักไป100 กว่าบาทนั่นแหละ ก็คิดแล้วก็จะเท่ากัน อันนี้จะเป็นเอกมงคล อันนี้เป็นยามายุริเอกมงคลเขาเสียบพี่มาก อันนี้มีอายามายุริ หรือหลวงพ่อจะเอาคู่นี้ก็ได้นะหลวงพ่อคู่นี้นะคู่นี้ แต่ว่าคู่นี้จะ400นะอันนี้จะเป็น เดี๋ยวผมตัดกิ่งไม่เป็นไรนะตัดกิ่งแล้วไปแล้วแตกเองอันนี้ผมตัดกิ่งให้แตก อันนี้จะเป็น แหวนเพชรนะ เดี๋ยวถ้ามาไปจะเอาไว้ให้ดูดอกว่าแหวนเพชรดอกเป็นแบบไหนแล้วท่านยังไม่เคยเห็น อันนี้คู่นี้จะ400อันนี้ก็เป็นไม้ดอกซ้อนนะ ก็โอเคกิ่งยังไม่พอเท่าไหร่หรอกให้ดูไว้ว่าเผื่อจะชอบต้นไหน ตัวนี้ก็ดอกสวยทั้งคู่นะแต่ว่า แสงแดดไม่มา ก็ทำให้ไม้ไม่สวย บางครั้งก็ เสียบเพลินไป บ้าบ้าบ้ากลับมานี่ เนี่ยเสียบแบบนี้ก็เสียบไป ก็ยากเดินเนาะเสียบไปแล้ว ก็เอาสายตอเอาสายความดวกเอาก็แล้วกัน อาจจะไม่สวยแต่ก็เสียบไปทำได้ อันนี้ก็เริ่มออกดอกบ้าบ้าบ้า โอเคบ้ามาดิกลับมาดิ เบาพอแล้วครับพอแล้วเดี๋ยวจะเบา กำลังทะเลาะกับเพื่อนบ้าน ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่มาเยี่ยมชมครับผมขอบคุณก็ขอสวัสดีเลยครับผมสวัสดีครับ